ครับผมก็ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับ โดยช่างขวัญคนเดิมนี่แหละนะครับ เอาวันนี้นะครับ มีโอกาสได้ จับได้บายนะครับกับ NSR Pro Arm นะครับ คันนี้ก็คือ จะล้างคาบูนะครับ จะล้างคาบูอย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับพูดถึง NSR ตัวนี้นะครับ กล่าวเกริ่นมาก่อนนะครับเท่าที่จำได้นะครับใน Honda NSR ตัวแรกนะครับ ตัวท้ายเล็กๆนะครับ ตัวนั้นเป็นไฟ3เฟสนะครับ ยังเป็นระบบ จุดระเบิดแบบ AC อยู่นะครับมีคอยสตาร์ทนะครับ มาในตัวที่2ก็ รู้สึกว่าจะลงมาเป็นไฟเฟสเดียวนะครับถ้าจำไม่ผิดเด้อ นะครับ ไฟเฟสเดียวแต่เป็นระบบ DC นะครับใช้แบตเตอรี่ ในการจ่ายไฟให้กับกล่อง CDI นะครับใช้ pressure coil เป็นตัวออกคำสั่งจุดระเบิดนะครับ ก็พัฒนามาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงตัว NSR Pro Arm นะครับ ไอตัว Pro Arm เท่าที่รู้นะครับเท่าที่สัมผัสนะครับ เท่าที่จำได้เด้อนะครับ เสื้อสูบเป็น ชนิดชุบมานะครับ ชุบมาคว้านไม่ได้นะครับ เป็นเปลี่ยนลูกสูบแหวนเป็น A B C D นะครับ ถ้าจะคว้านก็คือต้องตีปอกนะครับ คาบูใหญ่กว่าปกตินะครับ ใหญ่กว่า NSR ทั่วไปนะครับ ทีนี้มาถึงโชคนะครับ พูดถึงการเปลี่ยนซิลโช๊คสักนิดนึง ในส่วนของ NSR ทั่วไปนะครับ ซิลโช๊คก็จะเป็นเหมือนรถมอไซค์เราทั่วไปนะครับ ถอดกระบอกด้านล่างออกนะครับ ถอดยกออกเลยนะครับ แล้วก็มางัดซิลออกด้านนอกแต่ในส่วนของ NSR Pro Arm นะครับ Pro Arm เราจะต้องงัดซีลตัวนี้ออกก่อนนะครับงัดซีลกันฝุ่นขึ้นนะครับ ถอดกิ๊บออกนะครับถอดกิ๊บออกก่อนนะครับแล้วก็กระทุ้งกระบอกลงด้านล่างนะครับ แกนโช๊คกับซิลโช๊คตัวใน หรือว่าซิลโช๊คยกชุดแหละนะครับจะติดอยู่ที่แกนนะครับแล้วค่อยเอาออกด้านล่างอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆ เท่าที่เคยทำนะครับ มันนานแล้วมันจำไม่ได้นะครับก็ทำคันนี้แหละนานแล้วแหละนะครับ เปลี่ยนซิลโช๊คนะครับ ทำไปหลายปีแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้นะครับผมก็เลย มารำลึกถึงความหลังกันสักหน่อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกล่อง CDI หรือเปล่านะครับนี่ นะครับสีสายไฟก็ตามนี้เด้อนะครับ ถ้าใครจะแปลงกล่องนะครับ นี่นะครับกล่อง CDI นะครับ สีสายไฟเข้าจุดนี้ตามนี้นะครับ เอาให้ดูเลย นะครับเพื่อนๆ ก็ ทีนี้เรามาพูดถึง ชุด โซ่สเตอร์นะครับ การปรับตึงโซ่สเตอร์ คันนี้ก็น่าจะเป็นโซ่เดิมแหละนะครับเบอร์ใหญ่ใหญ่เป็นพิเศษนะครับ จำเบอร์ไม่ได้หรอก650หรือเปล่า นะครับจำไม่ได้จริงๆนะครับ ทีนี้มาพูดถึง การปรับตึงโซ่สักนิดนึง นะครับ จริงๆแล้วการปรับตึงโซ่นะครับก็คลายตัวนี้แหละนะครับ คลายตัวนี้แล้วก็เอา มันจะมีตะขอเกี่ยวนะครับเกี่ยวดึงตัวนี้มานะครับ คือในลักษณะ ดุมล้อนะครับจะเป็นลูกเบี้ยวนะครับ ลูกเบี้ยวหมุนนะครับ ลูกเบี้ยวหมุนหมุนลูกเบี้ยวมามันจะถอยหลังมานะครับ ก็ใช้นี่แหละนะครับตะขอนะครับเดี๋ยว ไปดูตะขอก่อนตะขอยังเหลืออยู่ไหมนะครับตะขอคล้ายๆกับเกี่ยวท่อไอเสียเกี่ยวโชคนั่นแหละนะครับ ไม่รู้ของผมจะเหลืออยู่ไหม นะครับ ดูลักษณะตะขอนะครับ ตะขอเกี่ยว นะครับ ก็นี่นะครับตะขอเกี่ยวลักษณะนี้นะครับ ก็คลายน็อตให้หลวมแล้วก็ตะขอมา คลายน็อตตรงนี้ให้หลวมแล้วก็ตะขอมาเกี่ยวแบบนี้นะครับ ก็คือเกี่ยวให้หมุนนี่ นะครับเกี่ยวให้หมุนนี่แหละนะครับ เกี่ยวมาตรงนี้มันจะเป็นตะขอเกี่ยวนี่แหละ แต่ถ้ารถสภาพนี้นะครับ ครับก็ จากสภาพรถอายุรถขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องถามนะครับสกัดตีมาเรียบร้อยนะครับน็อต เกลียวคงเข้าสนิมหมดแล้วนะครับ เกลียวเกลียวไปหมดแล้วแหละนะครับเขาสกัดมาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือเล่าให้ฟังนะครับ รำลึกถึงความหลังกันสักหน่อยนะครับกับ NSR Pro Arm นะครับ NSR Pro Arm นะครับ คันนี้ก็เป็น รถของ อาจารย์ผมเองแหละนะครับ ท่านก็ซ่อมรถยนต์อยู่นะครับเปิดร้านซ่อมรถยนต์อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ทีนี้ขับมาหาอะไรที่บ้านผมนี่แหละนะครับ มาหาแคมรัดหม้อน้ำนะครับ ขับมาแล้วดับดับแล้วจอดทิ้งเลย ไม่มาเอาเลย นะ <laughs> ครับ ท่านก็รู้แหละว่า จอดทิ้งไว้มันก็ไม่หายนะครับถ้าอยู่กับผมก็คือ ผมจะต้องทำให้ท่านนะครับ ทำให้ติดแล้วก็เอาไปส่งนะครับ กุญแจท่านก็ไม่เอาไว้ให้ผมด้วยนี่ นะครับ รถจอดนะครับ อันนี้มีคู่มงคู่มือแหละนะครับ ไม่รู้อาจารย์ท่านไปหามาจากที่ไหนนะครับ NSR Pro Arm นะครับ รุ่นท็อปนะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ราวๆ 2,000 คันทั่วประเทศนะครับ ในรถตัวนี้นะครับเป็นยางเรเดียนนะครับ เดิมๆ ถ้าเดิมๆจะเป็นยางเรเดียนนะครับ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็นยางเส้นนี้นะครับ ที่ติดมากับตัวรถนะครับ ติดมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ท่านก็มาถอดทิ้งไว้ที่นี่แหละนะครับ ให้ผมถอดเปลี่ยนยางให้ นะครับ ก็นะครับ เอามาเล่าให้ฟังนะครับ นานๆทีได้จับนะครับ นานๆทีได้เจอกับ NSR Pro Arm นะครับ คลิปนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังเรื่อง การถอดซิลโช๊คลักษณะการถอดซิลโช๊คลักษณะการ นะครับ ปรับตึงโซ่นะครับของรุ่นNSR Pro Arm นะครับ วันนี้ก็ เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งแค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวทำรถให้มันติดก่อนนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ